ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชื่อว่าโปรดจุดเป็นร้านที่อยู่ที่พัทยาเหนือเราไม่เคยมากินร้านนี้เว้ยทางร้านเชิญให้บอกว่ามาลองหน่อยแต่หลังจากกินไปแล้วตอนนี้ทุกจานคือแบบโหดหมดเลยคำจำกัดความคือมันคือ fine dining ที่มาในจานกลางคือทุกคนกินได้หมด
เหมือนอาหารไทยที่คุณกินในห้างหรือสวนอาหารอยากรู้ว่าทำไมถึงอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวเราพาย้อนเวลานิดนึง
ครับ
นี่นะฮะแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวนะฮะ
เมนูแรกวันนี้นะครับผมจะเป็นชื่อว่าแซงว่าไข่ปลาครับนำเสนอจากวัตถุดิบท้องถิ่นนะครับไข่ปลาเรียวเซียมครับดองในแบบฉบับของญี่ปุ่นนะครับผมพอดีไปเที่ยวที่โอซาก้าแล้วพอดีไปชิมไข่ปลาแซลมอนของเขาแล้วมันมีรสชาติ
ตอนนี้เราอยู่ที่ต้องบอกเราอยู่ที่พัทยา มันเป็นวัตถุดิบของแถวนี้เหรอฮะ
มันหาได้ง่ายครับผม
อันนี้คือหาได้ง่าย
หาได้ง่ายเลยครับผม
ว่าแต่เชฟชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับผมถ้าใช่เข้ากับรายการก็ชื่อวินนี่ดีกว่าครับ
วินนี่ คัตตี้ eddy โคดี้แนตตี้อ๋อโอเค
ลองทานไข่ปลาดูก่อนนะครับผมทานไปแล้วปุ๊บไข่ปลาจะมีรสชาติครับมันจะหอมหอมกลมกล่อมกลมกล่อม
มันอร่อยครับ
นะครับ
อร่อยมาก
เดี๋ยวผมจะยำให้นะครับผมอย่าเพิ่งนะครับ
ยำ
อันนี้เป็นน้ำยำแซงว่าสูตรโบราณของเรานะครับผมทีแรกอยากให้กินไข่ปลาอย่างเดียวก่อนคราวนี้พอยำปุ๊บจะเป็นอีกรสหนึ่งพอ step ที่3ให้ใส่ตัวในแผ่นแป้งนะครับเวียดนาม
อร่อย
อร่อย
จะเป็น1 2 3ครับเราจะบอกว่าอร่อยต้องร้องขอชีวิตครับเมนูนี้
นี่
เชฟวินทำอาชีพเป็นเชฟมากี่ปีแล้วครับ
20 ปีครับผม
เข้าใจได้จากรสชาติที่กินแล้วรู้สึกได้ว่าต้องเป็นคนที่ทำงานอันนี้มานานแล้ว
มือเก่ามือเก่า
จัดจ้านนะ
มาทานที่นี่ทุกเมนูมีเรื่องราวครับผม
เฮ้ย ตอนนี้เราจะบอกว่าเราอยู่ที่ร้านชื่อว่าโปรดจุด
คือ
พัทยา
เนี่ยถ้าคุณผ่านไปผ่านมาคุณอาจจะอ่านแบบพราวปลอตอะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วคือโปรดและมีจุดข้างหลังด้วย
ซึ่งถ้าเป็นแบบวงการดนตรีได้ไหมโปรดจุดอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือน produce by แบบ songwriter คนนี้นะ producer คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นทอดมันกุ้งครับผมของเราใช้เป็นกุ้งทั้งตัว
อ๋อ
คือแค่ชื่อก็เห็นภาพแล้วว่าแบบมายังไง
ไม่ธรรมดาครับทุกอย่างในจานทานได้หมดนะครับผมดอกไม้ปลูกเองนะครับผมส่วนดำๆเนี่ยจะเป็นตูเล่ที่ทำมาจากเปลือกกุ้งครับที่เราแกะเปลือกกุ้งเสร็จแล้วนะครับของเราไปอบแล้วก็ไปปั่นทำเป็นตูเล่เราจะเสิร์ฟที่อื่นจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะครับของเราจะเสิร์ฟมากับซอสไข่เค็มที่เราทำเองจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวหัวกุ้งนะครับอันนี้เป็น fin to scale เลยไม่มีส่วนไหนที่จะต้องทิ้งเลยนะครับผม
ครับ
เฮ้ยคางกุ้งเนี่ย
คางกุ้งอร่อย
โค้ชน่าจะชอบ
เนี่ยอร่อย
กินเข้าไปแล้วรู้สึกได้ว่ามันต้อง
ใช่
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
มันต้องกรึบ
อร่อยเลย
เราคิดว่ามันจะคาวแต่ว่าพอด้วยการดองแหละมันไม่คาวเลยกินแล้วมันออกแซ่บ
อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
ตอนแรกรู้ร้านนี้มาเพราะว่าเวลามาปุ๊บอย่างแรกเวลามาพัทยาบางแสนจะหานะครับร้านกาแฟข้างหน้าเขาจะมีร้านกาแฟคุณเห็นไหมแล้วเกิดปุ๊บปรากฏว่าข้างในมีร้านอาหารด้วยเป็นจุดแวะใหม่สำหรับคนอยากมาเที่ยวที่นี่แล้วอยากนั่งแบบดินเนอร์ดีๆหน่อย
แล้ววันนี้เดี๋ยวมีเมนูหนึ่งที่น่าสนใจคือเมื่อกี้ผมเข้ามาในร้านเดินผ่านมามีตู้ dry age bar อยู่น่าสนใจมากๆแล้วก็แอบพลิกเมนูดูเดี๋ยววันนี้จะได้กินปลาไทย dry age หลายเมนูเลย
เมนูนี้ชื่อว่ายำตะไคร้กุ้งสดครับ ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับผม
ผมว่าเชฟเขาตั้งใจอะ
ตามสไตล์ ร้านโปรดของเรานะครับผมอันนี้ข้างบนจะเป็นแป้งกระทงทองนะครับผมอยากให้พี่เอสเคาะเลยครับ
สวัสดีครับ
ยัง
โอ้ให้ผมเหรอ
ขอเลยขอเลย
แรงๆครับผม
เออ
แป้งดูน่าสนใจ
เออ
โอ้โห
เป็นอีกเมนูหนึ่งครับผมสไตล์ร้านโปรดของเราคือ Fin to Scale นะครับผมก็คือใช้กุ้งทั้งตัวอันนี้ครับจะไม่มีเปลือกแล้วนะครับด้านล่างจะเป็นใบชะพูครับอันนี้ปลูกเองที่บ้านนะครับผมเราจะใช้เป็นใบชะพูอ่อน
ใช้ปลูกเองเลยเหรอ
ปลูกเองครับ ในจานเนี่ย
ว่างเหรอฮะเวลาเหลือขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ไม่ได้เหลือครับส่วนใหญ่ใช้ภรรยาที่บ้านดูแล
โอ้
ดอกไม้ก็ปลูกเองครับผมใบไม้ที่ทานได้ทุกอย่างปลูกเองหมด
เดี๋ยวนะร้านเนี้ยไม่ได้เป็นคอร์สใช่ไหมครับเป็นแบบร้านอาหาร
à la carte ธรรมดา
ธรรมดาครับ
แต่อาหารมันถึงระดับ
ค่อนข้าง fine นะ
fine แล้วนะครับ
ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับตามสไตล์ร้านของเรา
ผมว่ารายละเอียดเขาดีนะแต่อาจจะแบบไม่อยากทำให้ร้านมันเครียดไปป่ะเพราะว่าคนมากินข้าวครอบครัวก็ไม่อยากตึงไปอะแต่รายละเอียดดีมาก
อยากให้ลูกค้าสนุกในการทานทุกจานมีเรื่องราวครับ
อันนี้ขอชมจากใจจริงว่ากุ้งที่ถูกต้องคือแบบนี้ช่วยเอาออกให้ถึงหางด้วยดีจริง
อร่อย
อร่อยเลยแหละ โอ้เนื้อเหรอ
เป็นเนื้อทาทากิครับผมในสไตล์ของร้านเรานะครับเราใช้เป็นเนื้อแองกัสนะครับผมไปซูวี2ชั่วโมงนะครับผมหมักแบบญี่ปุ่นนะครับผมแล้วย่างแบบมีเดียมแรนะครับตรงกลางนะครับจะเป็นมะระดองนะครับปกติโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบทานมะระเพราะว่ามันขมแต่ผมว่าไปดองกับตัวพอนสึให้รสชาติมันมีความเปรี้ยวแล้วมันจะมาตัดกับตัวเนื้อนะครับ
แน
แล้วตรงก่ลางนะครับผมจะเป็นถั่วโครงการหลวงนะครับไปผัดให้หอมนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นซอสนะครับพอนสึนะครับแล้วก็ใส่ตัวผิวส้มนะครับให้เพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดของวาซาบินิดๆนะครับผมอยากให้ลองทานนะครับผม
ผมจิ้มมะระก่อนเลย
ผมมาละก่อนเลยเพราะว่า
ผมว่ากิน
ชอบมะระดองมาก
อันนี้นะครับดีต่อใจครับผมเป็นข้าวกล้องสันป่าตองครับปกติแล้วข้าวนะครับข้าวกล้องทานกับอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยแต่พอเป็นข้าวตัวนี้เป็นสายพันธุ์ข้าวที่เป็นข้าวสวยนะครับข้าวเจ้าผสมกับข้าวเหนียวจะอารมณ์เหมือนคล้ายๆข้าวญี่ปุ่น ทานกับอะไรก็อร่อยครับ
เอาจริงๆนะจะขายของเก่งนะคนนี้ จะพูดน่ากินอ่ะแล้วของเขาดีด้วยอ่ะอันนี้เขามาอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าเรามีวิธีการหุง
อย่างนี้อยู่แล้วครับผมพอดีได้คำแนะนำจากหมอครับผมพอไปตรวจสุขภาพแล้วหมอบอกต้องเชฟต้องดูแลสุขภาพแล้วล่ะเพราะเป็นความดันหมอก็เลยแนะนำมาปุ๊บเฮ้ยลองหานู่นนี่นั่นลองทานดูแล้วพอดีไปเจอข้าวก็เลยลองมาหุงดูว่าเอ้ยมันน่าจะอร่อยนะมาทานกับอะไรมันก็อร่อยเพราะว่ามันคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นมันจะหนึบๆแล้วก็มีความหอมแล้วทานกับอะไรก็เข้ากัน
อันนี้ช่วยได้เหรอ ใช่อร่อยมาก
มาจากเชียงใหม่ป่ะครับสันป่าตอง
เชียงใหม่ครับผม
โหอันนี้อร่อยเลยอ่ะข้าวอร่อยมากอ่ะ
ข้าวอร่อย
คุณมากินร้านนี้ไม่ต้องสั่งข้าวก่อนนะผมแนะนำข้าวก่อนเลย
ไปลองมะระยังนะ
ลองแล้ว
ขมไหม
ขมปลาย แต่จะเรียกว่าไม่ขมก็ได้
คือแว็บแรกอ่ะมันอร่อยด้วยแบบการดองของเขาอ่ะ
มันคือดองเลยอร่อยเลย
อร่อยดีนะ
พอตอนปลายก็มีความเป็นมะระเหมือนเดิม แต่กินง่ายกินง่ายขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยพี่โค้ดพรุ่งนี้เลี้ยงลูกเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะกินให้อิ่มอิ่มอิ่มเลยผมขึ้นรถผมจะหลับเลี้ยงลูกถึง6 โมงเช้า
อ๋อนี่คือกะคุณเหรอ
ใช่
เริ่มกี่โมง
จริงๆผมช่วยตลอดแต่ว่าถ้าเอาที่ผมคุยไว้ก็คือกลับจากบ้านกลับบ้านปุ๊บผมดูถึงเช้า6 โมงเช้าให้
แต่ตอนนี้ลูกเพิ่งไม่กี่วันเองเด็กอายุไม่กี่วันเนี่ยชีวิตของเขาในหนึ่งวันทำอะไรกันบ้าง
ทุกๆ3 ชั่วโมงต้องกินนมทีนี้ไม่ได้แบบกินเสร็จแบบเร็วๆนะปลุกก่อน
ปลุกลูกเหรอ
ปลุกเมีย จะจริงปลุกเมียไม่หลับ
จริงนะ
อ่ะคุณคิดดูนะสมมติตอนนี้คือคุณลองจินตนาการตามผมนะตอนนี้คือเที่ยงคืนปลุกลูกเสร็จประมาณ5 นาทีกว่าจะเข้าเต้าข้างหนึ่ง20 ถึง 30 นาทีสองฝั่งก็1 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บผมต้องฟีดลูก
คือเด็กเนี่ยก็จะกินฝั่งหนึ่ง20 นาที
ตามหลัก
อีกฝั่งหนึ่ง20 นาทีอย่างเงี้ยหรอ
รอไว้ก่อนนะมา
อ่ะพักนึงอาหารมาอาหารมา
เอ๊ะ
เมนูนี้ชื่อว่าต้มข่าคัสตาร์ดครับผมเราจะใช้เป็นปลาสลิดบางบ่อของเรานะครับใช้ก้างปลาครับไปย่างจนมันหอมนะครับแล้วไปปั่นคล้ายๆกับดาชิญี่ปุ่นนะครับผมเอาพอมาใส่ในน้ำซุปนะครับแล้วเคี่ยวแล้วก็ไปกรองมันจะมีความหอมข้างใน
อ๋อ
เชฟเอาวัตถุดิบคนของแถวเนี้ยมา apply เยอะมากทำดีมาก
อุ๊ยมันเป็นเหมือน
อยากให้ลองทานเป็นคัสตาร์ดครับผมอยากให้ลองทานตัวคัสตาร์ดก่อนครับผมพอทานไปเรื่อยๆจะรู้สึกเลี่ยนผมจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำต้มข่าปกตินะครับอันนี้จะมีความเผ็ดขึ้นมานิดนึงอยากให้ทานเรื่อยๆนะครับ
ไข่ตุ๋น ตอนนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือน fine dining จานกลาง
ใช่
คือเรากิน fine dine นะแต่เป็น
อร่อยนะ
fine dine ที่ไม่ได้แบบเสิร์ฟคนละสีอะเป็น
มาแชร์กัน
fine dine แบบ to share
ผมกินละผมว่าเติมไปเลยอร่อย
เฮ้ยพอใส่น้ำนี้
เฮ้ย
อร่อยมาก
ลงไป มันจะทำให้มีความเป็นต้มข่าไก่สูงขึ้น
ชอบ ดี
อร่อยมาก
ผ่านมากผ่านมาก
อร่อย
เฉียบบอกก่อนนะหมดทุกจาน
อร่อยอ่ะ
อยากพาแม่มากินเลยอ่ะ
อร่อยดีนะ
มันดีระดับนั้นจริงๆถ้าใครยังไม่เคยกิน fine dining แล้วรู้สึกแบบเกรงกลัวไม่อยากเข้ามานี่เพราะผมว่าอาหารคือได้ระดับเดียวกันเลย
คุณภาพผ่าน
อืม
มีความใหม่นะมีความแบบ
อืม
เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือครับผมเมนูพื้นๆแต่ที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่ครับผม
โอ้โห
นั่นแน่
ใช้หมูกรอบนะครับติดมันทอดจนกรอบแล้วก็คั่วด้วยพริกเกลือของเราเนี่ยเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเราจะใช้เป็นดอกเกลือจากสมุทรสงครามนะครับผมส่วนพริกจะใช้ทั้งพริกสดแล้วก็ตัวพริกแห้งนะครับไปคั่วจนหอมนะครับแล้วก็ส่วนซอสข้างๆที่ตกแต่งทานได้หมดนะครับเป็นซอสพริก
ความเบาอันนี้
อร่อยผมชอบดอกไม้เพราะว่าไม่ขม
จัดจ้านในย่านนี้ครับเมนูนี้
กรอบเบาไม่สะเทือนฟัน
คำว่าเบาอ่ะ
ดีมาก
คือคีย์เลยฟูฟูเบาๆอ่ะ
ผมดีใจนะเพราะว่าพวกคุณกินกันไม่ยั้งมือเลย
เมนูนี้ชื่อว่าซ่อนกลิ่นครับผม
ซ่อนกลิ่น
ซ่อนกลิ่น
คือปลาแซลมอนหรือเปล่า
อันนี้เป็นปลาอินทรีครับผมที่เราไปไดเอทแล้ว7วันนะครับผมแล้วก็เอาไปเคี่ยวอีกในน้ำส้มครับผมเสร็จแล้วก็ไปสโมกกับไม้แอปเปิลนะครับผมปกติส่วนหางเนี่ยเขาไม่ค่อยทำอะไรแต่ของเราจะใช้เน้นเป็นส่วนหาง
สรุปตัวนี้เนี่ย dry age ทั้งหมดกี่วันครับโทษที
ตัวหางเนี่ย7วันแต่ถ้าเป็นตัวเนื้อเนี่ยครับมากกว่า7วันจะมีความหอมตัวซอสไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมมันจะใช้แบบไทยๆแต่บังเอิญว่าอร่อย พอดีใช้เป็นน้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลโตนดไปเคี่ยวกับตัวซีอิ๊วพอดีมันจะคล้ายๆตัวซอสเทริยากิ อร่อยโดยบังเอิญครับเมนูนี้แล้วก็ทานแก้มด้วยตัวแขกครับ
คืออันนี้คุณจะได้ texture ของปลาอินทรีที่แบบคุณนึกปลาอินทรีที่บ้านคุณที่แบบแม่คุณทอดกัน
ใช่
มันจะเป็นแบบเหมือนเนื้อไก่อะแต่อันนี้เนี่ยจะได้การดองแล้วก็หนังที่กรอบข้างนอกข้างในอ่ะจะเหมือนคุณเอาปลาซาบะดองเอาไปทอดแต่ไม่สุกมาอันนี้ผมว่าสุกสัก 70%
มันก็อร่อยแบบนึง
ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ได้รสปลาอินทรีที่เข้มข้นไม่จืดเหมือนเนื้อไก่เป็นเนื้อที่มีน้ำมันมีความเข้มข้นมี การดองอ่ะแล้วก็หนังกรอบอ่ะคือหลายอย่าง
ตอนนี้ให้จานนี้ number one เลยคืนนี้ตอนนี้ผมชอบมากเลย
เปิดมานานยังฮะร้านนี้เปิดเมื่อเช้าเนาะ
เปิด 10 โมงครับอย่างที่บอกนะ
ไม่นานครับผมเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี่
ไม่นานโห ไม่อ่อนไหม กลัวเขาหน้ามาพัทยาแล้วคนเต็มจองร้านไม่ได้อีกเชฟถามหน่อยทำไมต้องชื่อโปรดจุดอะโปรดอย่างเดียวได้ไหม
โปรดเนี่ยเป็นชื่อโปรดิวเซอร์ครับผมเราจะรวบรวมวัตถุดิบท้องถิ่นทั้งหมดนะครับที่มีคุณค่าทั้งหมดนะครับชูวัตถุดิบท้องถิ่นเนี่ยให้มันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นให้มีมูลค่านะครับแล้วก็อะไรที่เชฟชอบทานชอบทำนะครับผมอยากจะนำเสนอให้ลูกค้าได้ทานเหมือนเชฟเราคิดว่าเฮ้ยอาหารที่ดีที่สุดก็เนี่ยอาหารที่เชฟรักเนี่ยครับผมที่ทำให้ลูกค้าทุกจานครับผมบอกมีเรื่องราว
แล้วอันนี้เชฟชอบดื่มด้วยไหมฮะ
อย่าเพิ่งถามครับผม
เดี๋ยวเปรี้ยวปากครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับผม
เชิญครับ
คือมันคือ fine dine แหละเพราะว่าอันเนี้ยอย่างคุณเห็นเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมว่าอันนี้การทอดเนี่ยที่เก็บเป็นแบบนี้
นี่คือการเทน้ำมัน
มันคือ fine dining แบบ to share ดีมากเลยนะ
ไม่สั่งถือว่าพลาดครับเมนูนี้ที่อื่นนะครับไม่เหลือก้างนะครับไม่เหลือเกล็ดของเราเสิร์ฟทั้งเกล็ดไม่เหมือนที่อื่นนะครับผม
เหมือน
เราใช้เป็นปลากระพงนะครับไปทำ wet age อย่างน้อย 7 วันนะครับผมจะเอามาเสิร์ฟได้เสร็จแล้วเราจะไป blanching น้ำมันก็คือให้เกล็ดมันฟูในสไตล์ของญี่ปุ่นด้านล่างขาวๆจะเป็น purée กะหล่ำปีนะครับเสร็จเดี๋ยวผมทาน ราดน้ำปลาให้
ยังไม่ได้น้ำปลาด้วยตะกี้
เทเลยครับ
นี่แค่ปลาครับแค่เนื้อปลาก็อร่อยแล้วครับผม
ร้ายกาจ คำว่า wet age ปลาทำไมถึงเลือกวิธี wet age ครับ
เพื่อให้เนื้อยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะทั้งเนื้อทั้งเกล็ดนะครับทั้งหนังให้มีความชุ่มฉ่ำอยู่เวลาที่เรา blanching น้ำมันเนี่ยเกล็ดมันจะขึ้นดีกว่าตัว dry
แป๊บนึง
แต่จริงๆมันเป็นการถนอมอาหารของคนไทยเนี่ยมาช้านานแล้วแต่บางทีเราเข้าไม่ถึงเขาเองอย่างตัวปลาเนี่ยครับผมอาเคจิเมะก่อนครับเป็นปลาสดเอามาอาเคจิเมะแล้วก็ไล่เลือดเพื่อไป wet age 7 วันถึงจะมาเสิร์ฟ
ทำเองเหรอครับ
ทำเองครับผม
จะบอกว่าตัวเนื้อมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีความ มันรสเนื้อปลาชัดๆแล้วก็มีความ หนึบหนับอีกแบบหนึ่งแล้วก็ตรงหนังเกล็ดเนี่ยมันจะทอดแบบญี่ปุ่นครับเหมือนเวลาเราทอดพวกอามาไดเอาน้ำมันไปเทที่เกล็ดเพราะฉะนั้นก็จะได้ความกรอบอีกแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ ในกระพงทอดน้ำปลาแบบอื่นๆ แล้วก็อันนี้มันเป็นปลากระพงธรรมดาหรือเป็นกระพงทองครับ
ธรรมดาครับผม
เป็นธรรมดาเลย
กระพงขาวธรรมดาใช่ครับผม
โอ้นี่ขนาดไม่ได้ใช้กระพงสิทธิ์คัมภีร์นะ
ใช่ไม่งั้นโอ้โหจะแบบแค่อยากมาหาอะไรวะเนี่ย
แล้วถ้าใช้กระพงเทพกระโดนชำนาญอีกนะโอ้โห
โอ้โหเพิ่งดู4 ตอนในปาเต้ทอล์ก
สุดเลยถามเรื่องลูกต่อดีกว่ามันจะมีช็อตที่แบบว่าโค้ชอยู่กะดึกถูกไหม
ใช่
ก็คือเมียไปนอนลูกมาปั๊บเข้าเต้าซ้ายโค้ชปุ๊บ
เข้าเต้าเมียเอาเมีย
20 นาที อ๋อเหรอ
เต้าเมียก็คือต้องอุ้มก่อนสมมติตอนนี้คือเที่ยงคืนปลุกก่อนปลุกประมาณสัก5 นาทีบางทีเด็กไม่ตื่นนะไม่ตื่นจริงมันคือแบบเนี้ย ปลุกจนตื่นนิดนึงก็เข้าเต้า ฝั่งละ 20-30 นาที session การเข้าเต้ารวมแล้วทั้งหมดประมาณ1 ชั่วโมง
วิธีปลุก
จบ หนึ่งคือนี่
เคลียร์ปาก
ยกมือยกขากว่าจะตื่นบางทีก็ไม่ตื่นเสร็จพอกินเสร็จปุ๊บบางทีไม่กินเราต้องเอา
หรอ
cup feed ก็คือเอานมใส่ถ้วยค่อยๆให้ที่ปากก็ประมาณสัก15 นาที
เรามีแปลงร่างแบบเป็นแม่ได้ไหมเอาไปติดตรงนมเรา
นี่ไงเราก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาติดจุกนม
ออกไม่ได้
แล้วก็พอ cup feed เสร็จปุ๊บก็ต้องเลอประมาณ5 นาที ลูกผมเลอง่ายตดง่ายเสร็จปุ๊บก็
เหมือนคุณเลย
ใช่
เหมือนกันเลย
เสร็จปุ๊บก็ต้องกล่อมกล่อมเสร็จห่อตัวห่อตัวนอนทั้งหมดที่พูดอะบางทีเกือบ2
เหรอ
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งคุณคิดดูนะเที่ยงคืนถึงตี 1:30คุณเสร็จทั้งหมดตี 3แม่งเอาอีกแล้วทำแบบเดิม
ส่วนนี้มันจะอยู่ไปกี่เดือน
เขาบอกว่าประมาณสัก
6 เดือน
อ๋อ 6 เดือน
แต่แล้วแต่คน
แล้วลูกดูแมนยูกับลูกตอนไหน
แมนเชสเตอร์ดาร์บี้
อ๋อเป็นไง
ลูกร้องไห้ทั้งคืนเลย
จริงเหรอ
เจอฮาแลนด์เข้าไป2 ลูกร้องไม่หยุด
ลูกร้องหรือพ่อร้องนะ
พ่อร้องก่อนแล้วลูกร้องพ่อร้องบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนบ้านผีสิงของลูกผมร้องก็เลยเดี๋ยวน่าจะให้ดูแอนฟิลด์จะให้ร้องอีก
รอดู
จะได้เจ็บปวดแต่เด็ก
อันนี้เป็นชาบูต้มยำนะครับผม
ปลาตรงนี้ซาชิมิเกรดไหมครับ
ใช่ครับผมทานดิบได้เลยครับผมเป็นปลากระพงที่เราไปทำไดเอทมาแล้วนะครับตัวนี้อย่างน้อย7วันแต่ตัวนี้20วันครับผมเดี๋ยวลองทานตัว 20วัน
ฮะ 20 วัน
เคยเก็บถึง45วันครับ
ว้าวมัน
น้องไม่เน่าไม่เปื่อยครับ
กินดิบได้ใช่ไหมเชฟ
ได้ครับผม
เฮ้ยโหจะบอกว่าอันนี้บอกราคาก่อนนะอันนี้กระพงถูกไหม
กระพงครับผม
450 บาท คือโอเคมันไม่ได้ถูกแต่มันต้องบรรยากาศก่อนเมืองท่องเที่ยวนะคุณ
น่าสนใจ texture น่าสนใจมากๆ
ขอเริ่มคำที่หนึ่งก่อนนะซุปอร่อยมากข้อสองคือปลายอดเยี่ยม
โอ้โหพอไดเอทมาแล้วผมว่ามันสู้ปลาญี่ปุ่นได้เลยนะคือปลาไทยมันจะมีความสดๆอ่ะอันนี้มันจะเหมือนแบบด้วยความ dry age มาแล้วมันจะมีความละลายมากขึ้นอ่ะมันมีความดองความอร่อยเข้มข้นอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อย เยี่ยมเลยอ่ะความมันรสเนื้อ เข้มข้นอร่อยหมด
มีอันนี้ครบทุกโต๊ะไหมเชฟมาสั่งทุกโต๊ะมีนะหม้อ
มีครับผม
มีเนาะ
เมนูถัดไปครับผมเป็นทะเลสีดำนะครับผมไข่เจียวธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับผมของผมใช้เป็น squid ink ครับผมใส่เข้าไปด้านในครับตีผสมกับไข่นะครับด้านล่างเป็นไข่เจียวเนื้อปูนะครับผมส่วนด้านบนนะครับจะเป็นซีฟู้ดนะครับผมไปคั่วกับใบโหระพาจนมันหอมซอสพริกที่เป็น marble ที่ทำมาจากดีปลาหมึก
ชิมหน่อยไข่เจียวสีดำไม่นานก็เช้า
ครับ
น่าจะเป็นครั้งแรกไหมที่เราเห็นไข่เจียวสีดำบนโลก
หมายถึงว่าถ้าไม่เกรียมอะนะ ก็คืออันนี้อันแรก
ถ้าไข่สีดำเนี่ยก็เคยเห็นอยู่บ้าง อย่างเช่นไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ มันมีความ
นัวนัว
นัวแบบหนึ่ง
แต่ไม่เคยเห็นจริงอันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ว้าวมากเชฟครับทำอะไรกับปลาหมึกอะครับปลาหมึกคือปลาหมึกอะไรอะ
อันนี้เป็นปลาหมึกสดจากบางเสร่ครับผมจะไปรับตรงมาจากเรือเองคือมันสดมากครับคือปกติถ้าซื้อปลาหมึกเนี่ยครับถ้าไปซื้อตามตลาดเนี่ยเขาจะดองน้ำมาขนาดผมใส่ชุดเชฟไปซื้อครับผมยังโดนหลอกเลยครับแต่อันนี้คือเราดิวกับเรือโดยตรงเลยครับที่บางเสร่พอมีปลาหมึกเข้ามาปุ๊บเชฟวันนี้เอาปลาหมึกไหมบางทีก็สั่งเขาได้เรามีโอกาสเลือกได้มากกว่า
นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมโปรดจุดถึงต้องมาอยู่ที่นี่
อย่างน้อยมาทะเลครับก็ต้องได้กินของที่ดีแล้วเชฟก็ได้คัดสรรนะครับทุกเมนูนะครับวัตถุดิบต่างๆครับจากท้องถิ่นของเราเมนูนี้เป็นผัดฉ่าเมืองจันทร์ครับผมเรานำเสนอวัตถุดิบ local นะครับอย่างผัดฉ่าธรรมดาแต่ที่นี่ไม่ธรรมดานะครับผมใช้ตัวหัวกระวานครับไปทำเป็นซอสนะครับเป็นซอสผัดฉ่าแล้วมันจะมีความหอมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของวัตถุดิบชิ้นนี้นะครับเราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวลูกชิ้นปลาหมึกดำนะครับที่เราทำเอง
ซึ่งเหมือนกันไม่เคยลูกชิ้นเป็นสีดำแบบนี้
ใช้ปลาหมึกผสมกับตัว squid ink นะครับผมนำไปทอดแล้วก็เนี่ยครับจัดจ้านในย่านนี้ครับนี้เราจะยกระดับอาหารไทยนะครับผมให้ดูอินเตอร์นะครับให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นอยากให้มาทานแล้วแบบเฮ้ยอาหารไทยก็ธรรมดานะครับแต่ที่นี่ไม่ธรรมดา
สุดยอด
ตอนแรกเข้าใจว่าแกพูดแบบว่ามันเป็นคำถ้อยแต่พอกินไปเออจริงว่ะ
ของจริง
แกงเขียวหวานหมูย่างนะครับผม
อันนี้โค้ชสั่งจากเมนู
อยากกินเฉย
เราจะใช้เป็นสันคอหมูนะครับเอาไปหมักนะครับแบบสันคอหมูย่างปกติสมุนไพรไทยแล้วก็เอาไปซูวีอีก2ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ไปย่างส่วนตัวน้ำแกงนะครับผมจะใช้พริกแกงเขียวหวานผสมกับพริกแกงเผ็ดให้เพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมสีเขียวนะครับของน้ำแกงเนี่ยผมใช้ตัวใบโหระพาครับไปปั่นรวมเพื่อให้ตัวนี้มันอารมณ์แบบ
เพโต้
ใช่จะอารมณ์คล้ายๆเหมือนเพสโต้
เฮ้ยดีอร่อยอันนี้อร่อยจริงชอบ
เราใส่ไปเลยไหมร้านประจำเสือร้องไห้พัทยา
เอาได้เพราะถ้าเดี๋ยวช่วงเนี่ยเดือนหน้า
ร้านไม่ประจำไหม
ปกติเวลามาพัทยา
เออ
ผมจะชอบอยู่โรงแรมแถวๆพัทยาเหนืออยู่แล้ว
เออ
แล้วร้านนี้อยู่แถวพัทยาเหนือด้วยโดนแน่ๆ
อร่อยจัดโอ้ผ่านเลยอ่ะ
เมนูนี้เป็นข้าวขยำปูนะครับสูตรโบราณโบราณจากภาคตะวันออกครับไม่เหมือนที่อื่นครับเมนูนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะครับ
คำว่าข้าวขยำปูปกติควรจะต้องคลุกมาแล้วอันนี้ยังไม่คลุกแสดงว่า
ใช่ครับยังครับผม มันจะต้องมีอะไรนิดนึงนะครับอันนี้หม้อร้อนนะครับผม
เชฟจัดการเลยครับ
อนุญาตนะครับ อันนี้ชอบกินทานเป็นการส่วนตัวครับนี่ครับได้ยินเสียงไหมครับผม
มีความแบบเหมือนบิบิมบับอะ
ด้านล่างนะครับจะเป็นสาหร่ายเพราะที่อื่นเขาจะยำมาให้นะครับผมเป็นข้าวยำของผมมันจะทำเป็นสาหร่ายอยู่ด้านล่างนะครับผม
คุณดู YouTube เยอะผมบอกคุณได้เลยแล้วคุณทำได้ดีมากด้วย
คุณดู YouTube เยอะ
สาหร่ายจะช่วยเพิ่มความอร่อยนะครับด้านล่างมันจะไม่ใช่ข้าวขยำปูปกติที่เคยทานกัน นะครับแล้วจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวน้ำซุปเกี๊ยมบ๊วยนะครับผมสูตรไหหลำเลยครับเมนูนี้
ผมต้องเพิ่มอ่ะ ผมต้องเพิ่ม
เฮ้ย
มันคือบีบิมบับ
อร่อยมาก
ดีนะความกรอบนี้
มีทั้งไข่ปูมีทั้งปูมันตรงนั้นอ่ะมีสาหร่ายเพิ่มอีกสุดยอดแห่งความอูมามิรวมกัน
เยี่ยม
เมนูถัดไปนะครับผมเส้นเกาหลีผัดซอส XO ครับผมส่วนตัวซอส XO เนี่ยทำเองเราใช้ตัวหัวปลาอินทรีนะครับไปดองเค็มเองแล้วไปใส่ตู้ dehydrate อีก15วันนะครับมาปั่นทำเป็นซอสนะครับผมก็จะมีปลาหมึกก็ทำเองครับหมึกแห้งกุ้งแห้งนะครับแล้วก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งเมนูนะครับอันนี้ผมว่าพี่เอสน่าจะชอบเป็นตัวแทนของร้านเราเป็นกะเพราจานโปรดครับชื่อว่าเมนูโปรดนะครับเมนูนี้แค่ข้าวก็อร่อยแล้ว
เชฟถามคำหนึ่งร้านนี้เปิดปิดกี่โมงนะครับ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าครับถึง 4 ทุ่ม
ซึ่งมากินจานเดียวอย่างนี้ก็ได้ถูกไหม
ได้ครับผม
ถูกว่ามื้อเช้ามากินเป็นคาเฟ่บางคนอยากมากินจานเดียวก็มาที่นี่ได้นะ
เส้นแบบอูมามิบอมหลายอย่างมากมันมีรสแบบมีรสนัวแบบทะเลแบบโคตรเข้มข้นอ่ะอยู่ในเส้นอ่ะสำหรับผมก็ไม่ได้เคยกินไอ้เส้นที่มันจะมีความอร่อยหนักๆแบบ จะจีนก็ไม่เชิงจะไทยก็แบบแปลกอะครั้งแรกเลย
จะเหมือนผัดซีอิ๊วแต่ก็ไม่ใช่
แล้วอันนี้แหละครับกะเพราเป็นเนื้ออะไรครับ
เราจะใช้ข้าวนะครับไปคั่วกับกระทะให้หอมนะครับผมใส่ใบกะเพราแล้วปรุงรสนิดนึงนะครับผมด้วยซีอิ๊วนะครับแล้วก็จะมีความหอมหอมละมุนละมุนส่วนตัวกะเพรานะครับผมจะใช้เป็นสันคอหมูไปซูวีตัวซอสกะเพราเนี่ยทานแล้วเป็นยาของเราผมว่าจะเพิ่มไม่เหมือนที่อื่นโดยที่ว่าจะใส่ดีปลีเข้าไปช่วยขับเลือดขับลมดีต่อใจครับผมเมนูนี้
ใช่
ข้าวอร่อยคอหมูนุ่ม
ไอ้คอหมูนี่มันแบบเอาจริงๆนะถ้ากินไปแล้วแบบคำที่ผมกินไปมันรสชาติเหมือนเนื้อวัวมากๆ
เราไปหมักกับซอสกะเพรากันนะครับแล้วก็ไปซูวีอีก2 ชั่วโมงนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวไข่สก๊อตของเราจะไม่มีไข่ดาวครับที่อื่นไปทานก็มีไข่ดาวที่นี่ไม่มีครับผมเป็น
เรียกว่าไข่อะไรนะครับ
ไข่สก๊อตครับ
ไข่สก๊อต
เป็นไข่ของฝรั่งนะครับผมนะครับก็คือเป็นไข่ต้มนะครับไปชุบเกล็ดขนมปังทอดแต่ของเราจะต้มเป็นยางมะตูม
ก็ว่าทำไมเหมือนแบบมีอะไรกรอบๆอยู่ข้างนอก
หน้าตาจะเหมือนไข่ลูกเขยที่คุณยังไม่ได้ราดแต่รสชาติจะล้ำลึกกว่านั้นตรงไอตัวแป้งข้างนอกจะกรอบก็เลยได้ texture ที่กรอบหนึ่งอัน
ไข่อร่อย มัน feel เหมือนแบบทงคัตสึไข่อะ
ไข่
นิยามนิดนึงได้ไหมโปรดจุดเป็นร้านอาหารแนวไหนอ่ะ
ก็เป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ดนะครับไทยเป็นไทย cuisine ที่ยกระดับอาหารไทยนะครับผมให้มีมูลค่านะครับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตกแต่งในสไตล์เป็น glass house นะครับดูเย็นสบายอบอุ่นอบอุ่นครับอยากให้มาทานแล้วแบบเฮ้ยเหมือนทานอยู่ที่บ้าน
ถ้าใครอยากมาบอก location หน่อยได้ไหมครับ
หลักๆครับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่พัทยาเหนือนะครับทางนาเกลือนะครับหน้าโรงแรมไบรตันพัทยานะครับ search ร้านโปรดจุดปุ๊บขึ้นเลยครับผม
ตอนนี้ผม save ไว้ใน Google Map ผมละ
ได้เดี๋ยวจะหาว่าอคติหรือเปล่าคุณดูคะแนนที่อยู่ใน Google Map 4.8 เว้ยแล้วคนรีวิว200 กว่าคน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ 4.8 Google Map เลยเหรอ
เฮ้ยคุณพาคนมา200มารีวิวตัวเองเหรอ
เดี๋ยว
เขาเปิดมาไม่กี่เดือนไงคือถ้าเปิดมานานแล้วเนี่ยก็เข้าใจได้อย่างนึง
อธิบายฟังเรื่องนึงก่อนเวลาพวกผมคุยกันเรื่อง Google Map อะ 4.8 คือแปลว่าดีมาก
โคตร
เพราะว่าเป็นแต้มสกอร์แบบเหมือน Rotten Tomato อ่ะ มันจะโหดหน่อยแบบต้องแบบ4 จุดถ้าคุณ 4.2 4.3 เนี่ยกินแล้วไม่ค่อยผิดหวัง 4.5 คือยอดเยี่ยม 4.7 4.8 อันนี้จ้างมานะเขาจ้างมา หยอกหยอกหยอกอันนี้เขาทำดีจริง เออเราไม่จบไปเดี๋ยวครับเชฟเรามีอีกเหรอครับ
โอ้โห
ทานคาวแล้วต้องยังมีหวานครับผม
เพื่อนผมที่ไม่กินขนมหวานเขาชิมนิดนึง
เดี๋ยวนะครับนี่สาคูครับ
พวกตระกูลสาคูแท้อย่างงี้ปะ
ใช่ครับผมเป็นสาคูแท้จากพัทลุงครับของเราจะต้มกับตัวน้ำมะพร้าวอ่อนให้เป็นความหวานของธรรมชาติมีทั้งหวานทั้งหอมแล้วก็ข้างๆครับจะเคียงด้วยตัวเกาลัดที่เราไปเชื่อมนะครับแล้วก็ตัวเผือกตรงกลางๆไม่ใช่ลูกนิมิตนะครับผมอันนี้ชอบทานส่วนตัวเหมือนกันนะครับเป็นขนมใส่ไส้นะครับ
ใส่ไส้
เราจะใช้น้ำมะพร้าวขูดขาวครับจะใช้มะพร้าวขูดขาวแล้วเราก็ไปคั่วผัดกับน้ำตาลโตนดครับจนมันหอมเป็นคาราเมลครับผมแล้วก็ไปอบควันเทียนอีกทีแล้วก็มาห่อแป้งนะครับ
ไม่อยากพาแม่มาเลยแม่ชอบอันนี้แน่นอนแล้วกะทินี่คือแบบคุณ
อุ้ยอันนี้คือสาคูแท้
สาคูแท้ครับผม
ตัวไอติมอะครับ
ตัวไอติมเป็นไอติมทำจากน้ำตาลโตนดแล้วก็ไปอบควันเทียนอีกทีนะครับส่วนตัวน้ำตาลเนี่ยครับไม่ได้มาจากเพชรบุรีครับอันนี้เอามาจากที่บ้านอำเภอตลุกนะครับตำบลตลุกที่จังหวัดชัยนาทนะครับทำไมจะต้องเป็นที่เพชรบ้านเราก็มีของดีเหมือนกันครับเราเลยชูวัตถุดิบท้องถิ่นของบ้านตัวเองส่วนด้านล่างจะเป็นผง crumble ที่ทำมาจากไข่แดงเค็มเอาไป dehydrate นะครับแล้วก็เอามาปั่นทำเป็นใส่ตัว icing ครับแล้วก็แป้งนะครับทำเป็น crumble
ขอโทษนะครับที่นี่มีเชฟขนมหวานป่ะ
ทำเองครับผมได้ทั้งคาวทั้งหวาน
คือจะเล่าให้ฟังก่อนว่าอันนี้พอเรากินเรารู้ว่าเป็นความเป็นไทยไทยแต่ total ทั้งหมดอะรสชาติในปากอะมันอินเตอร์นะควันเทียนอะไรอร่อยมาก
มันเหมือนใช้เทคนิคขนมฝรั่งมาช่วยทำให้ขนมไทยมันดีขึ้น
เป๊ชอบไหนมากกว่ากัน
ถ้าให้เลือกนะ เอาไอติม
ได้ความสดชื่นนะ
ถ้าผมเลือกนะผมอยากเอาเนี้ยแล้วตรงเนี้ยใส่ไอติม
ฉลาด
อร่อยอร่อยมากเลยอร่อยแบบมันเหมือนกินแบบร้านขนมเฉพาะทางเอ้าปิดท้ายล้างปากด้วยม็อกเทลนะฮะย้ำอีกทีหนึ่ง
อันนี้ Mellow Melon ครับผมส่วนแก้วนี้จะเป็นพัทยา Twilight นะครับ อันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่าซ่อนกุ้งครับผมมันจะมีกลิ่นของเปลือกกุ้งครับมาจากคอนเซปต์เดียวกัน Fin to Scale ครับอันนี้ชื่อ The Black Bay ครับผมอันนี้ก็ครับก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ผสมพวกสมุนไพรครับก็จะมีขมิ้นขาวครับที่เป็นของไทยนะครับแล้วก็ใบไทม์ครับส่วนผสมข้างในครับมันจะเป็น spicy seafood cordial ครับซึ่งเราอยากให้เครื่องดื่มมันมีอารมณ์ที่แบบเหมือนกับอาหารคาวครับเราก็จะใส่พวกพริกมะนาวดอกเกลือครับ จริงๆนอกจากนี้มันก็จะมีพวกเมนูกาแฟครับผมที่เราทำขึ้นมานะครับก็จะใช้วัตถุดิบที่แบบเช่นมะพร้าวที่เหลือเนี่ยครับเราก็จะมาทำเป็นมะพร้าวแก้วเอามาทำเป็น coconut cold brew ด้วย
พูดง่ายๆคือที่นี่เหลืออะไรเขาจัดการเก็บไว้หมด
เดี๋ยวนะครับ coconut cold brew
ครับผม
คือกาแฟเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
กาแฟเดี๋ยวนี้ cold brew มันมา
cold brew ใส่กับมะพร้าวอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ เราใช้น้ำดอกช่อครับน้ำดอกช่อมะพร้าวแล้วก็น้ำมะพร้าวเผา
ได้ครับไหนๆมาแล้วผมขอฝากถึงโซนคาเฟ่นิดนึงได้ไหมฮะได้ข่าวว่าเปิด 10 โมง
โซนคาเฟ่ครับผมเราจะเปิด 10 โมงนะครับแล้วเราก็จะมีพวก special menu นะครับเยอะเลยทั้งเมนูชาแล้วก็กาแฟครับผม
แล้วตัวเมนูอาหารที่เป็นจานเดียวก็จะมีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
ตั้งแต่ 10 โมงก็เสิร์ฟละ
ใช่ครับ
ผมสรุปเครื่องดื่มม็อกเทลให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความเข้มข้นแบบคล้ายๆเครื่องดื่มแบบพวกอิตาเลียนแบบเนโกนี่อะไรอย่างงี้นะมีความเปลือก ส่วนตัวนี้เนี่ยจะมีกลิ่นของกุ้งเอาไปย่างหรือเผาเนี่ยอ่อนๆนะครับ จริง ๆ แล้วรสชาติหลักเป็นความเปรี้ยวสดชื่น แต่มีกลิ่นทะเลนิดนึง ส่วนตัวนี้เนี่ยน่าสนใจผมว่ามันจะมีความแบบเหมือน พวกค็อกเทลที่มีความเผ็ดนะครับ ก็ใครที่แบบอยากลองก็ลองอันนี้ได้มีความซีฟู้ดนิดๆส่วนอันนี้เป็นแบบเปรี้ยวหวาน สาวๆ เริ่มต้นที่แก้วนี้นะครับ ผมว่าประมาณอย่างนี้คือ work เลย
ส่วนตัวนี้
หวานเน้นๆหวาน
ตัวนี้
เบอร์สองอร่อยจริงๆ มันคือ มันโดนกลางใจทุกอย่างเลย
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เพื่อนนิดนึงขอบคุณมาก
ได้ครับ ครับ
อยากจะบอกนะครับว่าพีเอสเวลากินตรงเนี้ยจบแค่ตรงนี้นะ กลับบ้านไปให้ที่บ้านคุมอาหารให้หน่อยนะ
ไม่มีแล้วกลับบ้านไม่กินแล้วนี่คุณไม่กินแล้ว
ท้ายสุดละเล่าเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนจะผมบายแล้วผมต้องชิงละจริงไหมว่าปูได้ดูคลิปพวกเรา แล้วเราแกล้งคุณโดยการเอาขนมไปวางหน้าคุณ แล้วภรรยาคุณเอาขนมมาวางหน้าคุณ แล้วคุณกินจนหมดจริงหรือไม่ครับ
จริงครับ
เกิดอะไรขึ้นครับวันนั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ปกติเราจะมีโต๊ะทำงานวางคอม แล้วคือปูวันนั้นเอาอะไรไม่รู้มาวาง ผมจำไม่ได้แล้วเอามาวางที่โต๊ะ
ขนมอะไร
เหมือนที่บ้านไม่มีคนกินอ่ะ
มีขนม
เขาก็เอามาวางเช้ามาหมด สิ่งที่ผมสะท้อนใจก็คือปูเดินมามันกินจริงๆเลย คือก็ไม่ได้หิวไม่ได้อะไรด้วยแต่มันเหมือนแบบอ้าวมีของกินไหม กินหยิบกินไปเรื่อย
ขอโทษนะสรุปเมียคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาแต่งงานกับสัตว์เซลล์เดียว
ตอนเนี้ยคือเขาอาจจะไม่ได้สังเกตไงแต่ตอนเนี้ยเขาน่าจะรู้แล้ว จริงๆเราก็ไม่ต้องซื้อเราไม่ต้องซื้อถังบักขยะก็ได้นี่หว่า
ใช้หัวดีกว่า
ทุกอย่างโกยรวมกันแล้วมาวางหน้าคอมเดี๋ยวมันก็กินเอง